และนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งฮะรถขวัญใจมหาชนของเด็กผู้ชายของเราเลยรถ
รถเก็บขยะนั่นเอง
ถูกต้องทุกคนมาที่ร้านนี้ต้องพุ่งเข้าหารถอย่างนี้เลยฮะ
ขายดีจริงๆจังๆ
ไม่รู้เป็นอะไรนะเด็กๆนะโตขึ้นอย่าอีกับรถพวกนี้นะ
<laughs>
<laughs> นี่ก็คือพลาสติกประมาณนี้เลยนี่
ใช้ได้อยู่
คันพอดีมือเปิดได้ทุกอย่าง
แต่ใหญ่นะแบบ
แล้วก็เทขยะเข้ามาได้
นี่
มีถังขยะทำไมถึงเรียกว่า DIY เจ้าคะเพราะว่า
มันเป็นรถถอดประกอบได
ถอดประกอบนะฮะเป็นครั้งห้นึ่งที่เด็กจะได้จินตนาการเข้าใกล้ของรถพวกนี้เลยนะฮะว่ารถขยะจริงๆมันเป็นเช่นไร
80 ชิ้นน่ะ <laughs> ก็เช่นนี้แหละ
โอเคมีเสียงมีไฟฮะ เข็นแล้วมีนี่ฮะ
จื้อจื้อมีเฟืองมีเฟือง
ชื่อ
รถใหญ่นะ
ดีไซน์โฉบเฉี่ยวรอบคัน
ก็น่ารักแหละ
นี่เปิดมาได้มีนี่ด้วย
อุ๊ย
แล้วน้องๆเนี่ยก็จะต้องประกอบขึ้นมาจากอย่างนี้นะฮะ นี่สำหรับเด็กโตหน่อยเนี่ยเป็นพื้นฐานการส่งเสริมแบบ
ชิ้นงานเขา ละเอียด
เชิงวิศวกรรมได้อย่างดีมากเลยอ่ะ
อืม